สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชม คลิปนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นคลิปรอบดึก หลังจากชมคลิปนี้แล้วก็นอนครับ ผู้ทำคลิปนี้แล้วทำคลิปนี้ขึ้นแล้ว ก็นอนพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ แต่ก่อนจะนอนมาฟังครับ ใครได้เงิน บ้างครับ ใครจะได้เงินบ้าง วันที่หนึ่งธันวาคมนี้ รู้สึกจะได้นับเงินหลักหมื่นขึ้นไปอยู่หลายกลุ่มนะครับ ชมรายละเอียดครับ กลุ่มที่หนึ่งครับ กลุ่มที่จะได้เงินวันที่หนึ่งธันวาคมครับ ก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ จะได้รับเงิน ห้าร้อย บาท เพิ่มกำลังซื้อ เติมเข้าไปในบัตร ห้าร้อย บาทที่เติมเข้าไปในบัตรนี้นะครับ เป็นวงเงินรูดซื้อสินค้านะครับ ก็จะได้เป็นครั้งสุดท้ายของโครงการนี้ เขาเรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อ รัฐบาลให้ไปแล้วสองครั้งครับ คือวันที่แปดตุลาเพิ่มเติมให้ห้าร้อย หนึ่งพฤศจิกาเติมให้ห้าร้อย แล้วก็หนึ่งธันวาจะเติมห้าร้อยนี้เข้าเป็นครั้งสุดท้ายของโครงการนะครับ ก็เงินวงเงินห้าร้อยนี้กดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ รูดซื้อสินค้า เมื่อไปรวมกับวงเงินเดิมที่ท่านเคยได้ ใครเคยมีสองร้อยก็จะกลายเป็นเจ็ดร้อยใช้ได้หนึ่งธันวาเลย ใครเคยมีวงเงินรูดซื้อสินค้าสามร้อยก็จะกลายเป็นแปดร้อยก็เริ่มใช้ได้วันที่หนึ่งธันวาคมเลยนะครับ ก็เติมห้าร้อยนี้เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็วงเงินอื่นๆที่ยันที่ท่านยังได้รับปกติก็ยังได้รับตามปกตินะครับ แต่มีข่าวดีครับ ข่าวดี โครงการเพิ่มกำลังซื้อนี้แม้ว่าจะสิ้นสุดในเดือนธันวาคม แต่จะมีการขยายเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตอนนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง และผู้รับผิดชอบด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้คิดมาตรการ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเพิ่มกำลังซื้อ น่าจะมีการขยายออกไปประมาณ อย่างต่ำสองเดือนหรือสามเดือนนะครับ คือจะได้ในเดือนมกราคมอีกห้าร้อยเหมือนเดิมนี่แหละครับ แล้วก็กุมภาอีกห้าร้อยเหมือนเดิม แล้วก็มีนาอีกห้าร้อยเหมือนเดิม ส่วนจะได้ กี่เดือนระหว่างมกรากุมภามีนานี่ นะ จะได้กี่เดือนความชัดเจนจะมีในเดือนธันวาเขาจะมีการประชุมกัน และก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่ตอนนี้เขามีการเปิดเผยออกมาล่วงหน้าแล้วว่ามีแน่นอนขยาย เวลาเพิ่มกำลังซื้อออกไปอีกประมาณสามเดือนนะ หลังจากนั้นก็จะมีการลงทะเบียนใหม่หลังจากสิ้นสุดโครงการเพิ่มกำลังซื้อ เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อเฟสสองกันแล้วกัน และนับเป็นของขวัญปีใหม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ นี่วันที่หนึ่งธันวารับไปห้าร้อยพิเศษครั้งสุดท้ายนะครับ หนึ่งธันวาอีกครับ ผู้ปลูกมันสำปะหลังครับ ผู้ลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กลุ่มนี้กลุ่มที่ลงทะเบียนปลูกมันกลุ่มนี้ครับกลุ่มเริ่มลงทะเบียนหนึ่งเมษายนหกสามนะใครยังไม่ลงก็ไปลงได้นะครับจะได้เงิน ถึง ใครลงทะเบียนปลูกมันตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกสามถึงสามสิบมีนาคมหกสี่จะมีโอกาสได้โครงการประกันรายได้มันสำปะหลังซึ่งจะได้คนละหนึ่งครั้งได้ตามรอบที่ระบุวันเก็บผลผลิตตามราคาเกณฑ์กลางอิงที่เขาประกาศออกมางวดนี้ประกาศออกมาแล้วนะครับมันสำปะหลังงวดหนึ่งผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังเอาไว้และ เป็นผู้ระบุวันเก็บผลผลิตก่อนหนึ่งธันวาคมงวดนี้รัฐบาลจ่ายส่วนต่างตันละสองร้อยหกสิบบาทหรือกิโลกรัมละยี่สิบหกสตางค์นะครับ ผู้ที่จะได้รับสูงสุดในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ครับก็คือผู้ที่ลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังตั้งแต่สามสิบไร่ขึ้นไปหรือเกินสามสิบไร่จะได้เท่ากันได้สูงสุดคือร้อยตันตันละสองร้อยหกสิบบาทผู้ลงทะเบียนตั้งแต่สามสิบไร่ขึ้นไปได้เท่ากัน สองหมื่นหกพัน บาทครับเห็นไหมได้จับเงินหมื่นแล้วนะครับส่วนผู้ลงทะเบียนไม่ถึงสามสิบไร่ต้องคูณครับเรามีสูตรให้นะครับสูตรนี้ใช้เฉพาะงวดหนึ่งนะครับเพราะงวดต่อไปราคามันจะไม่เหมือนเดิมก็คือตัวคูณตัวสุดท้าย แต่ตัวหลักก็คือตัวเดิมนะครับตัวแรกสองตัวแรกเนี่ยตัวหลักใช้ได้ตลอดแต่ว่าจำไว้นะครับว่าแต่ละคนจะได้คนละหนึ่งงวดเท่านั้นตามที่ตามวันที่ระบุในวันเก็บผลผลิตที่เราลงทะเบียนปลูกมันเอาไว้นะครับสำหรับงวดหนึ่งผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกมันเอาไว้และระบุวันเก็บผลผลิตก่อนหนึ่งธันวาคมหกสามจะได้เงินดังนี้นะครับถ้าลงทะเบียนไม่ถึงสามสิบไร่ใช้จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนทั้งหมด คูณด้วยสามสี่หนึ่งเก้าเอ๊ะสามสี่หนึ่งเก้าเนี่ยคนถามว่าคืออะไรสามสี่หนึ่งเก้าก็คือไร่ละ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัม นะครับถ้าท่านลงทะเบียนปลูกกี่ไร่ก็จำนวนไร่ที่ลงทะเบียนคูณไร่ละ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัมท่านก็จะรู้ว่าท่านได้มันสำปะหลังกี่กิโลกรัม ทีนี้คูณด้วย ศูนย์จุดสองหก เอ๊ะ ศูนย์จุดสองหก นี่คืออะไรก็คือส่วนต่างที่รัฐบาลชดเชยงวดนี้นี่แหละครับตัวเลข ศูนย์จุดสองหก นี่แหละจะไม่ได้ใช้ตัวเลขนี้ตลอดไปนะครับจะงวดหน้าอาจจะเป็นตัวเลขอื่นตามราคาที่เขาประกาศออกมาได้ส่วนต่างเท่าไหร่ครับงวดนี้ได้ส่วนต่าง ศูนย์จุดสองหก บาทต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นใครที่ลงทะเบียนไม่ถึงสามสิบไร่ก็ใช้จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนทั้งหมด คูณสามสี่หนึ่งเก้าคูณ ศูนย์จุดสองหก ได้เท่าไหร่นั่นแหละครับคือเงินที่ท่านจะได้รับวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามส่วนคนที่ลงทะเบียนปลูกตั้งแต่สามสิบไร่ขึ้นไปเขาคำนวณให้เลยร้อยตัน ไม่ต้องคิดมาก ได้ สองหมื่นหกพัน บาทเต็มๆไปเลยครับ รอรับครับหนึ่งธันวาคมนะครับจับเงินหมื่นแน่ และก็กลุ่มที่สามที่จะได้เงินในวันที่หนึ่งธันวาคมครับชาวนานายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พูดออกสื่อแล้วครับเมื่อวานนี้ ในงานอีเวนต์นะครับที่จังหวัดแพร่ที่เขาไป เปิดงานแล้วก็อธิบายเรื่องประกันรายได้พืชทั้งห้าชนิดและไป kick off การจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่จังหวัดแพร่ท่านก็ได้บอกว่า ไร่ละห้าร้อยรายไม่เกินรายละไม่เกินยี่สิบไร่ จ่ายวันที่หนึ่งธันวาคมนะแล้วก็ห้าร้อยนี้เป็นเฟสแรกนะ ยังจะมีเฟสที่สองต่อไปเพราะ โครงการเขาคิดไว้ค่าบริหารและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้เขาจะให้ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น บาทแต่แบ่งจ่ายก่อนจ่ายรอบนี้ไปก่อนห้าร้อยไม่เกินยี่สิบไร่ หนึ่งหมื่น เขาบอกหนึ่งธันวาคมได้รับอ้าวก็ต้องรอรับตามที่เจ้าของโครงการเขาบอกนะครับทั้งหมดทั้งปวงก็คือสิ่งที่นำมารายงานให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เป็นเกษตรกรได้รับทราบนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบช่องนี้ก็มาฟังมาคอมเมนต์มาดูกันใครที่ยังไม่เคยติดตามกดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับเราจะมี ข่าวสารดีๆแบบนี้มานำเสนอเป็นระยะระยะส่วนผู้ที่กดติดตามอยู่แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนอยู่แล้วเมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ท่านจะเห็นคลิปทันทีก็ ถ้าเห็นว่าดีก็กดไลค์กดแชร์กันต่อไปนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ